สวัสดีครับเกษตรง่ายๆสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาชวนทำที่อัดถ่านแท่งมือถือจากท่อ PVC ครับ ทำจากถ่านก้อนเล็กๆนี่ครับอัดเป็นถ่านแท่ง ไปใช้ในครัวเรือนครับมาดูครับว่ามีวิธีการทำยังไงครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีอะไรบ้างมาดูครับ อย่างแรกจะเป็นท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งครับยาวประมาณสิบสองเซนครับ ถัดมาก็จะเป็นฝาปิดท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งเหมือนกันครับโดยจะเจาะรูตรงกลางขนาดครึ่งนิ้วครับ ถัดมาจะเป็นแกนชักนะครับเป็นท่อ PVC ขนาด ครึ่งนิ้วยาวเจ็ดเซน แล้วก็มือจับเป็นข้อต่อ PVC สามทางขนาดครึ่งนิ้วครับ ถัดมาจะเป็นฝาปิดท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้ว แล้วก็แผ่นเพจวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วครึ่งครับ และสุดท้ายก็จะเป็นชุดน็อตขนาด สามนิ้วครับเป็นความยาวของแท่งถ่านนะครับ มาดูวิธีการทำเพจก็คือทำจากท่อ PVC นิ้วครึ่งนะครับมาตัดตามยาว แล้วก็ไปต้มน้ำร้อนนะครับหาอะไรหนักๆกดไว้นะครับพอมันเย็นก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ เราจะทำเพจสองอันนะครับ โดยเท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางด้านในของท่อนิ้วครึ่งครับ เพื่อทำเป็น เพจอัดถ่านนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ตัดด้วยครีมตัดเมทัลชีตนะครับ หรือเป็นครีมตัดเหล็กก็ได้ครับ นี่ครับตัดง่ายๆครับแบบนี้ ถ้าเป็นกรรไกรก็จะเป็นกรรไกรตัดเหล็กนะครับตัดสังกะสีพวกนั้นนะพอจะได้ครับ พอจะตัดได้นะครับเนี่ย แล้วก็ทำ ลองวัดดูนะครับเท่ากับเพจด้านในนะครับ ทำสองชิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ลบเหลี่ยมมุมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงกลางเข้ากับ ขนาดแกนกลางของน็อตสามนิ้วครับ ที่กระบอกนะครับเราจะเจาะรูตรงกลางนะครับ ให้พอตะไบหางหนูนะครับแทงเขาได้ แต่ถ้าใครมีดอกสว่านดอกใหญ่มันจะหาไม่ได้ครับจะเป็นน่าจะเป็นดอกดอกควานนะครับตัวนั้นเพราะน่าจะพอมี แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้วิธีการผมก็ได้ครับ ใช้ตะไบหางหนูตะไบท้องปิงนะครับค่อยๆขยายรูแบบนี้ครับ ซึ่งแกนตัวนี้จะเป็นแกนชักนะครับแกนอัดนะครับ ขนาดครึ่งนิ้วเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ วิธีประกอบที่อัดถ่านแท่งจากท่อ PVC มาดูครับทำยังไงครับ อย่างแรกก็ประกอบกระบอก นิ้วครึ่งนะครับกับฝาปิดเข้าด้วยกันแบบนี้ครับเนี่ย จากนั้นครับ ก็มาประกอบแท่งอัดนะครับก็คือแกนเราจะใช้เป็นน็อตขนาดสามนิ้วนะครับใส่แผ่นเพจเข้าไป นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขนาดสามนิ้วจะเป็นขนาดกำลังพอดีครับไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับสำหรับก้อนถ่านหนึ่งก้อนนะครับ จากนั้นครับก็ขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับรูด้านในจะมีปัญหานิดนึง เพราะประแจเข้าไม่ได้เราก็ใช้ไขควงแบนนะครับเสียบเข้าไปล็อก แล้วก็ขันด้วยประแจเลื่อนนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับนะครับเสียบเข้าตามร่องล็อกไว้ด้านใน แล้วขันอย่างนี้ครับ ไม่ให้โยกให้แน่นที่สุดนะครับ ซึ่งแกนแบบนี้นะครับมันก็จะใช้งานได้ดีไม่ค่อยเป็นสนิมครับจากนั้นก็ประกอบ เข้ากับแท่งนะครับแท่งอัด นะครับแกนอัด นะครับ ต่อประกอบง่ายๆแบบนี้ครับไม่ต้องติดกาวก็ได้นะครับ เนี่ยได้แล้วครับ จากนั้นมากับประกอบเข้ากับกระบอกนะครับกระบอกอัด นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่มือจับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับทำได้ง่ายๆเลยครับ เนี่ยนะครับ ขนาดกำลังเหมาะมือเลยครับ ทีนี้ตรงปลายนะครับตรงปลายของตัวนี้นะครับมันจะมีปัญหาก็คือเวลาเราอัดฐานแท่งน่ะมันจะติดหัวน็อตนะครับติดหัวน็อตตัวนี้ ทำให้ฐานมันเป็นรูใหญ่เกินไปผมก็เลยต้องทำเพจตัวที่สองเห็นไหมครับ อุดเข้าไปนะครับอุดหัวน็อตนะครับ ขันเข้าไปให้มันฟิตพอดีนะครับฟิตกับตัวนี้พอดีมันจะได้ขันง่ายๆครับ มันจะล็อกได้นะครับ นะครับ แบบนี้เวลาเราอัดถ่านมันก็จะได้ไม่เป็นรูโบหัวน็อตนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าครับผมจะมาชวนอัดถ่านนะครับ โดยมันจะมีหลายสูตรนะครับว่าจะอัดยังไงให้ได้ความเหนียวกำลังพอดีให้ถ่านมันได้ก้อนสวยงามนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาชวนอัดถ่านแบบนี้ครับ ไว้ใช้งานกันในครัวเรือนครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ